ชมพู่นุ่งชุดบิกินี่ตัวจิ๋วหลังพาลูกแฝดน้องสายฟ้าและพายุ ไปเที่ยวทะเลแต่กลับโดนชาวเน็ตวิจารณ์แรง จนเสียความมั่นใจ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับชมพู่อารยา โดยเริ่มเข้าสู่วงการเมื่อปี 2541 ขณะอายุได้ 17 ปีจากการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ต่อมาได้รับการติดต่อและได้รับให้โอกาสแสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง 7 ก่อนที่เจ้าตัวจะได้ย้ายไปอยู่ช่อง 3 ต้องบอกเลยว่าสาวชมพู่เป็นแฟชั่นนิสต้าตัวแม่อีกคนหนึ่งในวงการเลยก็ว่าได้ ที่เธอมักจะเป็นผู้นำแฟชั่นด้านการแต่งตัว เพราะไม่ว่าสาวชมพู่จะใส่ชุดไหนก็มักจะโดนจับตามองอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดทางด้านสาวชมพู่ได้ออกมาโชว์แซบหลังยกครอบครัวไปเที่ยวทะเล โดยงานนี้ทางด้านเพื่อนสนิทอย่างพลอยชวพรก็ได้ไปด้วย จึงได้ออกมาโชว์รูปคู่กับสาวชมพู่ แต่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับโฟกัสผิดจุด เพราะชุดบิกินี่ตัวจิ๋วนั้นทำแฟนคลับหลายๆราย ถึงกับไม่ชอบบวกกับท่าโพสดูแล้วทำหลายๆคนนั้นรับไม่ได้เลยทีเดียว